5 4 3 2 <coughs> สวัสดีครับ ไลฟ์สดวันพฤหัส ที่ 26 มิถุนายน 2568 เวลา 4 ทุ่ม 5 นาที มาสายฟรี eFootball week ที่ 42 อัปเดตเป็นย้อนยุค PES 2009 2010 2011 Winning 11 เหรอ Winning 9 Winning 10 Winning 2010 กับ PES มาคู่กัน อัปเดตใหม่ สวัสดีครับ เปิดฟรี สักหน่อย วันนี้ผมจะมาล่ากูตัว ล่ากูตัวเข้ามาดริด ล็อกอิน ได้ทองด้วยนะ ชาร์จดิว30 ปี สายฟรีจัด พอร์ตอังกฤษยังพี่ พอร์ตอะไรนะพอร์ต <laughs> ประตูเหรอ จัดเอามาแล้วสิ ฟอสเตอร์ เฮ้ย ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ พิกฟอร์ด จะได้พิกฟอร์ด จัดมาแล้ว เดี๋ยวโทษก่อน ภาพมันเป็นอันนี้ป่าวะ ของเพย์อะดูก่อนดิ เป็นยุคไหม เป็นเว้ย <laughs> เขาคิดถึงอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยทำสอง ไม่ใช่ การ์ดทอง อ๋อคูตัว เดี๋ยวจัดอยู่ วันนี้ได้เปิดเลยได้เกมเป็นนะเหลือขายไปยังไม่ได้ เก็บสะสมไว้อยู่ แล้วก็แพ็ควันจันทร์ เดี๋ยวรับฟรีกัน วันนี้ขี้เกียจเล่นอ่ะ เปิดแพ็คอย่างเดียวดีกว่า นะ หยุดดูอยู่กับคุณ อะไรเนี่ย Play of the Season อ๋อ ไม่ได้เปิดเลยอะของลีกอังกฤษอะ ของพรีเมียร์ลีกใช่ไหม หมดไปแล้ว ไม่ได้เปิดเลย ใช่ของดีอยู่แต่ไม่ได้เปิดอ่ะ <laughs> จนลาลิก้ามาแล้วอ่ะ ไป เปิดฟรี ขอ ปิเก้ ไป เปียงป้างหน่อย เฮ้ย แจกฟรีมาแม่งไม่เคยจะเปิดได้ ได้ไหม คุณได้ไหม ของฟรีออกยาก ยากจริง คนอื่นเขาเปิดได้อย่างวะที่เขาโชว์กันเนี่ย <laughs> เขาเลดีเปิดอ่ะ อันนี้แพ็คอะไรเนี่ย เจลีก บราซิล ขับอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ย ผมจะมาล่า ทีโบกูตัว เดี๋ยวนะ เนี่ยแพ็ค ผมสร้างอันนี้ไว้ ฟูลมาดริด ฟูลมาดริด นี่อ่ะขาดกูตัว แล้วก็ คาปาคาว แบ็กซ้าย ขาดหลายตัวอยู่ดิ ไปใช้ทอง ใช้พร้อมลากกูตัว จำน้อยเหมือนเดมเบเล่ อันนี้วันไหนวะ วันที่10ไปลากกูตัว เอากูตัวเข้าทีม ได้เวลาใช้ทองแล้ว มา กูตัวใช่ อยากได้กูตัว ขอกูตัวมา อุตส่าห์เก็บทองไม่เปิดตั้งหลายแพ็ค เสื้อขาว แม่งเอ้ย ไปบราซิลนู่นน่ะ จูซุดด้วยนะเอโก้เจซุดแม่งมีบูทด้วย นี่ได้ใช้ไหมล่ะอยู่ลีกอังกฤษอยู่ลีกบราซิลน่ะ ตายปะวะ ทีโบคูตู้วอ ไม่มีบูทไม่เป็นไร โอ้โหเสื้อแดงนะเสื้อขาวจะมาไหมอังกฤษเว้ย เอามาว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสมบายพอสัก200ทองพอ200ทองพอ โอเค โอเค พอแล้วไป แพ็คปิกไทม์ปีดี้ มาสิวะเอ็มบัปเป้ เปี้ยงโอ้โห ใครวะน่ะ เฮ้ยของฟรีไม่ได้เลย จำน้อยล้มตัวก็ช้าเอา ไม่เป็นไรอ่ะทีมสวย <laughs> ด็อกบาร์มันเพิ่มไหมอัปเดตมาเนี่ย5ตัวเหมือนเดิม เปิดได้แล้วว่า นี่ไงเรา2ตัว เซจินโย กับ วิเตอร์บายา มาหน่อย มาหน่อยเว้ย เปียง อีปิกโอ้โหไฮไลท์มา แม่งเอ้ย ไฮไลท์2ตัว epic 2ตัวไฮไลท์จากมา ไอ้ที่กาดิโอ just go กาดิโอ แม่ง หาเอ้ย หยอดแพ็คนี้ดิ เชราร์ดปิเก้100ทอง ที่ส่งคุณค่า โอ้โหไม่แตกว่ะเฮ้ยสีเขียวข้างในอะ ไฮไลท์ก็ยังดีว่ะ ขอเป็นบาลเด้ โอ้โห ลาโบต้า ลาโปลี ยังดีเป็นไฮไลท์มาว่ะ กองกลางด้วย สไตล์ออเซตแม่งเอ้ย อีปิกไม่แตก โซเลนกี้เหรอ เค บาลเด้ ประตูอเล็กซ์ เลมโน ปีกขวา หยอดแพ็คเอ็มบัปเป้ดิ ผมอยากได้เอ็มบัปเป้อะ มา100 100ทอง ผู้แตกโชว์ไทม์ หมดกัน เดี๋ยวลองเอากูตัวเข้าทีมก่อนนะ เดี๋ยวดูค่าพลังข้างในมัน หมดกันทองเก็บมา เฮ้ยจะได้กูตัวแล้ว พอ กลับไป เฮ้ยเดี๋ยว ซื้อเสื้อก่อน ซื้อเสื้อ นี่100เดียว เสื้อสวยนะเว้ย ซื้อเลย มันต้อง100ทองเนี่ย ไป เอาเข้าทีมดิ เนี่ยดูนะดูนะดูนะดู power all ดิ เอาแทน โอบักก็100นะ power all 100นะ จัม เฮียจัมปิ้ง64แต่มันสูงไง กูปัจจุบันพี่ดีกว่ากูตัวจริงปะเนี่ย เฮ้ยเด็ ประตูแพ็คเนี่ยนะ ประตูไอ้เนี่ยนะ ลามินเนี่ยนะ ไม่ เฮ้ยแต่มันโดดวะแต่มันโดดจัมสูงจริงวะ แต่อันนี้มันสูงแค่ เฮ้ยสูง191เหรอ จริง เฮ้ยกูตัวนะเว้ย เนี่ย199อ่ะมันสูงไงมันไม่ต้องโดดมันไม่ต้องจัมเยอะ โอเคเลยขาดใครเนี่ย ขาด นึกก่อน ของมาดริด ขาดกูเล ใช่ไหม ขาดกูแล มีโมดิตแล้ว มีลามินแล้ว กองหลังก็มีโรดิเกอร์ มิลิเตา แล้วก็ใครอีกตัวหนึ่งนะ โกอิบ อีลาพี่ยังดีกว่าอีกเหรอ จริงปะ <laughs> เฮ้ย เสียชื่อ อีเวนต์ ขี้เกียจเล่นนะ วันนี้ขี้เกียจเล่นนะ ไม่เล่นหรอก แค่นี้แหละ ไปแล้ว มาไวไปไว บ๊ายบาย สวัสดีครับ พฤหัสหน้าเจอกันใหม่เด้อ ขอบคุณที่มาดูด้วยกันเด้อ ไปแล้ว